สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็นี่ อยู่กับผู้บริหารสูงสุด ตอนนี้ผู้บริหารกินข้าวโพดอยู่นะครับ ข้าวโพดหวาน <laughs> พี่ปีเตอร์ชอบกินข้าวโพดหวานมาก อาดัมมี่กินก็ อามี่ เร็วเร็วเร็ว กินก็ กินก็ลุก โอ้พี่ดัมมี่ก็ชอบกินนะครับข้าวโพดหวาน <laughs> เดี๋ยวนี้ผู้บริหารไม่ค่อยตรวจสวนเลยนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีเดี๋ยว พามาดูบอนสีเนาะ เดี๋ยวผมจะ ผ่าหัวบอนสีอันเนี้ยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มนต์สวรรค์นะครับเดี๋ยวเปิดก่อน ก่อนที่จะผ่าหัว เราต้องเอา โอ้โหดูครับ นี่ครับก่อนจะผ่าหัวเดี๋ยวโอ้ดูครับมนต์สวรรค์ต้นใหญ่ สูงมาก นี่มันมนต์สวรรค์หรือพริกกับเกลือเนี่ย <laughs> นี่ครับต้นใหญ่สูงมาก เดี๋ยวผมจะ เอาน้อง ออกมาไว้นอกตู้ก่อนนะครับสัก 2-3 อาทิตย์นะครับเพื่อให้ เขี้ยวเขาเยอะๆเนาะนี่ครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ดูครับ มืดครึ้มเลยนะครับดูโอ้โหฝนตก นี่เดี๋ยวเรา เอาบอนสีของเรา เข้ามาในโรงเรือนนะครับ นี่ คือเอาออกมานอกตู้ก็อย่างเงี้ยครับบอนสีเนาะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะลูก อดน้ำอดอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ คือคอตก <laughs> เงียบเงียบนี่คอตก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาปรับสภาพได้เดี๋ยวเขาก็ชูชันขึ้นมาเองนะครับนี่ ใบใหญ่มากนะครับมนต์สวรรค์ดู เนี่ยครับมันมนต์สวรรค์หรือพริกกับเกลือเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ มนต์สวรรค์ก็มนต์สวรรค์นะครับ นี่ มันต้นใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาไว้นอกตู้นะครับรอให้เขาลงหัว นี่วันนี้ก็เบิดชัยบอนสีก็ เนี่ยครับ ดูไม้นอกตู้ครับ ไม้นอกตู้จะชูชันสวยแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูบอนสีอันนี้กันครับ บอนสีที่เราเลี้ยงไว้เนาะ นี่ครับ โอ้ดารานพรัตน์ต้นนี้แจ่มมากครับทุกคน ดูครับ โอ้โหป้ายสวย แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดของผมครับ เนี่ย โอ้โหเมืองเกาะเกร็ดนี่ไม่คิดไม่ฝันว่า เราจะมีเขานะครับเพราะว่าตอนนั้นราคาแพง <laughs> ตอนนี้ราคาถูกลงแล้วนะเราก็ หาซื้อครับอันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งครับดูใบ มันทำไมมันซ้อนกันอย่างนี้เนี่ย ดูรากทะลุครับ โอ้โหรากทะลุ ต้องได้ขึ้นกระถาง10 นิ้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราทำใบให้น้องแบบอย่างนี้ นี่ครับ ให้ใบเขาแบบ สวยๆเนาะ นี่ครับเมืองเกาะเกร็ดของเรา แล้วก็อันนี้เป็น เพชรเจ็ดสีนะครับ สวยมากด่างสวยมาก ดูเจ้าสาวครับโอ้โหป้ายแดง สวยเลยเจ้าสาวแล้วก็ นี่เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ นี่เป็นองค์หญิงทอฝันเนาะ เนี่ยครับ คือ เราก็เลี้ยงบอนสีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่ ได้มาใหม่นะครับเมื่อวาน มหาชัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกทุยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือมหาชัยนะครับอันนั้นมันเพลงมหาลัยของคาราบาวนะครับ นี่มหาชัย มันจะคล้ายๆกับ เท้ารำไพเนาะแต่มัน ไม่เหมือนกันนะครับ นี่เขาเรียกมหาชัยนะครับ นี่แหละครับ เบิดชัยบอนสี มีประมาณนี้แหละเนาะ เราก็มาดูบอนสีแต่เนี่ยครับมีคนรอเยอะมากครับ นี่ลูกไม้นะครับดูครับเป็นผู้เป็นกอสวยมาก นี่ ถ้ามีงานประกวดแถวนี้ว่าจะเอาเข้าประกวด <laughs> แต่เชียงรายไม่มีหรอก <laughs> เชียงรายไม่ค่อยมีงานอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ พาชมบอนสีแค่นี้นะครับลากันไปก่อนเนาะเช้าๆก็แบบนี้แหละครับวันนี้ฝนตก ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ